เท่า <laughs> เจ้าขึ้นไปนั่งเข้าเมาอหย่างยี่เทิงแท้ ขนลงมาเอาไปทยอยไปให้มันเบิดจากโฮมสเตย์เนาะ
จ้า
ประธานก็ไปหาคือกันเด้อ
หาหยังอ่ะ
หาปลาคือกันนี่ละ มื้อนี้อยากกินปลานะหาปลาคือกัน
อยากจะถ่ายคลิปที่หน้าบ้านแต่ว่าแสงสว่างไม่เพียงพอครับพี่น้องครับ ท่านประธานก็เลย
<laughs> ท่านประลาน
ก็ไปหาหลอดไฟ มาต่อให้แสงสว่างเพียงพอพี่น้องครับ
เออหูงานเจ้านั่นล่ะเจ้ามันคือแสงสว่าง ห่วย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 อย่าเฮ็ดบาดเสียวปานนั้นเลยนะ เพราะว่าเพิ่นเป็นเด็กหน่อยสมบัติเพิ่นปีนสูงคักแท้ แสงสว่าง เริ่มมีแล้วพี่น้องสองหลอดสามหลอดไป <laughs> ตะวันใกล้จะลับขอบฟ้า ถึงเวลาทำมาหากินแล้วพี่น้องถึงเวลาเฮ็ดอาหารอีกแล้วจ้า
ประธานก็ไปหาปลาคือกันเด้อประสาน
เขา เจ้าไปหา
ปลาทะเลครับ
เจ้าได้ไปหาอย่างเจ้าหาอะไรอย่าง
โอ้โห
ปลาทะเลปลาทะเลปลาคือกันครับปลาหมึกเขาเรียกว่า
มากเขา บอก
โอ้โห
ปลาหมึก
โอ
หากินง่าย้ โพด
ปลาทะเล ตัวเมื่อนั้นไปกระตึกผู้หญิงน้อยก็บ่ได้เลย
ปลาทะเลเจ้ามาแลกกินปลาน้ำจืดเขาบอกเท่า
แม่แรกกินปลาคอครับพี่น้องครับ <laughs> ไอ้วุฒิโลมาในมือนี่เต็มของเลย
มาหมานอีหลีพี่น้องหมานคักหมานแน่ เงินทอนข่อยมา
เงิน1,000ลดไป220 บาท ทอน780นะจ๊ะ
มา
ทุกบาททุกสตางค์
เหยียบโหลด
มาให้เขาซะ700แม่เขาสิโอนให้
ไป ให้ยัง
มันโลดเขาสิข้างไปกด
ห่วย
เขาสิโอนให้ดอกมาเออ
80 บาทไม่ข่อยซะ
เนี่ย80 บาทนึงก็เสียตีเดียวนี่
เอาตัวมันก็ใส่อยู่เนาะซื้อน้ำมันใส่ลูกโม่ใส่เด้
เว้ยเอาไปให้มันเบิดซ้ำๆเอาดอก
เงิน1,000เกลี้ยงแอดเสีย
ยากซ่าเว้ย
จ้า <laughs> ขอบคุณครับ นี่ พี่น้องครับ ต้องใจดีอย่างนี้เดียง อย่างสีตัว
ปิ้งปลาหมึก
หนูให้มีฟันนี่
ปลาที่ประธานไปหามาได้ครับ
ท่านประธานไปหามาได้ป่าทะเลจ้า
จ้าจ้า บรรยากาศหน้าบ้านท่านประธานอีกแล้วครับพี่น้องเมื่อนี้
ไม่ใช่พ่อไปซื้อมาบอก
โอ้ยไม่ใช่อีพ่อไปซื้อมาบอกว่าสั่นกัดปิ้งให้หน่อยเด้อ
ไหนอะที่พริกอะต้องใช้มือเอาเหรอ
เออไม่มีที่คีบเลยเนาะ
ท้องฟ้าแจ่มกระจ่างครับเมื่อนี้โอ้ยอากาศดีดีครับเมื่อนี้
ท้องฟ้าสวยมากเลยน่ะ
เป็นตะเมาเถอะเนาะเมื่อนี้
จังน้อยกับไฟเงียบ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 ขึ้นทั้ง
จ้าจ้า นี่ฝีมือท่านประธานครับสุกแล้วพอยายแดง
ยังไม่
นี่
ผักก็ไม่ได้เอามาเนาะ
เอากัดเอาแกนก็มาครับเมื่อนี้พนะ
ไม่มีแตง แตงก็มีลูกแตงก็มีไปเอามาตรงนั้นแม่จะฝานให้
นี
เอ๊ะห่นูอยากกินแตง
เออ
จ้า
เอามาแตงมาอร่อยครูชอบให้หนูกินที่โรงเรียน
จ้า นะคะ
ใช่ ที่โรงเรียนหนูก็กินผัก
กินเด้อลูกเด้อ
นี่ยายแดงแล้วพาหลานเรากินย่างปลาหมึกครับพี่น้องครับ
มันร้อนอยู่ค่ะรอให้มันเย็นก่อนนะคะ ถ้าหลานกินจ้าหลานชอบ
แล้วก็ออแกนครับพี่น้องครับ
แม่
นี่
งั้นก็บอก
ออกัสสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวยๆทำดีๆลูก
อะไรครับ
ปลา
โอเค
ไหนหนูบอกหนูหิวข้าวไง
ผมว่าเอาไปใช้ เครื่องเตา
พ่อไปมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้ อย่างปลาทะเลตุเซียน
ไป
โอ้ยน้ำจิ้มครับพี่น้องครับ
ไอ้มันไปซื้อเอาไม่ใช่ทะเลหรอก
ใช่ เมื่อนี้ซ่อนกล่องครับไอ้วุชโรครับท่านประธานก็ได้พุ่นน่ะป้าถูก
ซ่อนกองก็เป็นบ่ดัน
เมียนตัว ขอเพิ่งผ้าบารมีครับปะคอใหญ่เนี่ย
กินเยอะๆ
อุ๊ย หนูไม่ได้อิ่มอะไรมานะแค่เลยเฉยๆ
แซ่บบ่แกน โอ้อาหารที่อแกนชอบนะนี่ อากาศชอบไหม
ชอบแต่ยังไม่ได้กินเลย
จ้า เอากินหน่อยกินหน่อยจ้า
ได้เกี่ยวเขาเกี่ยวสองฝั่ง
มาพี่น้องครับ
สองฟัง
ถูก
ท่านได้ใช้ฟังนี่
เป็นอะไรถึงไม่กินคะ
เคี้ยวไม่ได้
เดี๋ยวไม่ได้โอ้ย
คนไม่มีฟัง
นี่ไง ยางดูฟันดู
น้ำจิ้มยายแดงนี่เฮ็ดไว้มันเขาเฮ็ดขายอยู่น้ำรถอันนี้เนี่ย
โอ้ยเผ็ด
จะไม่หาย
ผักกระแพงไว้ในตู้บ่มากิน แต่บวุด
แค่เหรอ
ไม่ร้อนเหรอ เป็นเจอเป็นก้อนเลยว้าย
โอเคครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าอีกแล้วคือเก่านะครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
จ้าสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
ถ้ากินปลาข้อใหญ่ติ
อืม